สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีเวิร์ดสุขสุขคนเดอ้อยินดีต้อนรับเขาสู่สองน้องายซาวราคือเก่าเด้อพี่น้องเมื่อนี้นองไตหูบ่ว่าเป็นยังน้องไตคือเอ่อโ,โ่ไดรลงขีดดายมือแล้วพี่น้องเพราะว่าน้องตาตเนาะซับสนซับสนซับสนยังหัวทซับสนสมองเพราะว่าอ่าคือเมื่อนี้นองายจะมาถามเนาะ มาถามทุกคนทีเบิงคลิปน้องตายในมือนี้แล้วพี่น้องเนี่ยน้องตายอยากให้พิจารณาว่าสิ่งที่น้องตายเฮ็ดหรือว่าน้องตายบอามันเขาข่ายทางการฆ่ามนุษย์บเนอะเพราะว่าเป็นย่างน้องตายคือบริเวณคลิปน้องตายอ่าได้ให้พ่อน่ะไปซื้อไม้แล้วพี่น้องเมื่อนั้นพ่อไปซื้อไม้แหละอ่าพ่อเพิ่นได้ยินไพ่บาาน้องตายบ่งหูอ่าน้องตายและพ่อน่ะมาหายน้องตายมาบอกน้องตายด้วยความที่่าอีพอแล้วเป็นห่วง ้วยค่วมที่ว่าอีพอเราเป็นห่วงเพราะว่าคนในบ้านน้องพี่้องคนแถวบ้านน้องตายนี่ไล้เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปของน้องตายแล้วอีพอหันอีพอหันแล้วไปบอกแบบก็คืออีพอเนี่ยเราจะเป็นมากไปบอกว่าน้องตายถ่ายคลิปนะได้เงินเดือนได้มีเงินเดือนและอ่าก็มีคนที่เราบอกให้พังหันบอกอีพอว่าอ่าน่าจะอีพอเราจะบอกแบบ บ้านหองตาเฮ็ดคลิปจังซั่นจังซี่แต่ว่ามีคนเบ้าให้อีพ่อพังว่าเนาะว่านองตานี่เฮ็ดคลิปเนาะบ่าเข้าโซกันบ่ซั่นซะบ่าพวกอ่าแถววะหรือว่าพวกอ่าผู้รักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องผู้รักผู้ใหญ่คือพวกในอ่าพวกที่เขาแบบว่าอ่าอันนี้ในกฎหมายนะเขาว่านองตาเฮ็ดคลิปเข้าโซกันบ่าเขาเฮ็ดคลิปก็คือผู้นายท่นเบ้า ว่าว่าเขาโซกันว่าน้องตายเฮดคลิปนี่แนวนี่เห็นบทถึกว,สสว่าสันะา่าเฮดคลิปกะอ่ามันสิเขาคางทางั้งการข่ามนุษย์การข่ามนุษย์แนวดาหัวเพราะว่าน้องชายไปถ่ายคลิปอยู่ประเทศไทยนั้นน้องชายเลเบอกว่าอ่าอยู่บ้านเพื่อนนะเงินเดือนสูงแ้่ก็ควมจะเลิกเนร้ยอย่างน้องตายก็ได้ว่าไพซีมานี่มาไรน้องตายก็บอาจังสิแล้วเขาก็บอกว่าน้องตาย เห็ดลีปเซิ่นช่วให้คนเขาไปประเทศไทยให้น้องไตให้คนเขาไปประเทศไทยมามันเขาายการขาม,มนุษย์ฮู้ขีก็ดีไพ่เาเ่าเนี่ยนั่นเนาะตายมือนั่นก็คอยสิบรเห็ดขีปพี่เนาะเพราะน้องไตใส,ใส่สมองในเห็ดขีปในการเห็ดขีปนี่น้องไตจะใส่สมองในน้องตาตก็จะบูช้นคำาไพ่เบล่าเนาะเพราะว่าน้องไตเชื่อว่าน้องไตเห็ดน,นี้บดไอพิษอีหยังบไดเบาอีหยังให้ เสียหายเนาะพี่น้องหนองใต้ก็เว้าควรแตกต่างเพราะว่าหนองใต้น่ะอยู่บ้านเนาะหนองใายบ่ได้อยู่ในเมืองก็คือนี่แหลนี่เห็นนี่หนองใต้อยู่ทุ่งไผ่ทุ่งนาหนองใต้บ่เห็นตึกสูงๆบ่อนี้บ่เห็นตึกสูงๆบ่เห็นอ่าทางบ่เห็นทางแบบทางที่แบบปใหญ่ๆหรือว่าทางดลายเส้นแต่ว่าบ้านหนองใต้นี่มีทานี่แต่ว่าจะอยู่ในเมืองเนาะก็คือกันกับประเทศไทยห่นแะอยู่อ่าอยู่แถวบันนอก มันกันซีมีท tweets, ท่ทงไทรทงหน้าคือกันแมนบอพี่น้องอ่าน้องตาก็ได้อ่าเมาว่าน้องตาบ่เคยเห็นแม่นแท้น้องตาบ่เคยเห็นเพราะว่าน้องตาอยู่แต่บ้านนอกเดียน้องตาบ่ได้อยู่อ่บ่ได้อยู่ในเมืองแต่บ้านในเมืองนี่บ้านหนุ่มตาก็มีคือกันอยู่แถวอ่าเบียงกันเบียงกันหรือว่าอยังกัทางกัสะดวกสบายคือกันการจะข่วมจะเดินกัจะเดินเนาะแต่น้องตากับบ่บ่ได้เห็นเพราะว่าน้องตานี่เป็นคนเล่าแท้ๆยังบ่เคยไปเวียงจันเด้อพี่น้องเห็นแต่เพิ่นถ่ายลงก็คืออ่า สวยงามคือก i̇şte so, mm ันพี่น้องบ้านหองใต้ก็สวยงามแต่ว่าบ้านนนองใต้นี่สีเป็นธรรมศาสตร์ได้เนาะแต่นักท่องเที่ยวพยากมาเนี่ยพนจะมาอ่านี่ค่วมแบบว่าอ่าในบ้านนนองใต้เนี่ยก็คือจะงามแบบแบบเป็นธรรมศาส์นะแบบว่าต้นไม้อียงงามงามแบบเป็นธรรมศาสตร์อ่าเช่นตัวอย่างเราผูร้ายจะมาดาวแน่นอนว่าตรงไปเมืองเพื่อเมืองเพื่อนี่เป็นแบบบาทีสวยงามสวยงามก็คือสวยงามแบบธรรมศาสตร์นะแล้ว น้องตายเฮ็ดคลิปน้องตายพิดบ่พี่น้องที่น้องตายไปบอกว่าน้องตายปัดตึกสูงๆทางแบบอ่าเซนทางสะดวกสบายสะดวกสบายในการใส่ชีวิตพิดบอกเขาการ่ข้ามมนุษย์บ่อนและน้องตายเสื้อแน่นอนว่าอ่าคนที่เพิ่นเป็นผ้รักผู้ใหญ่นะพี่น้องหรือว่าเพิ่นที่แบบว่าอ่าเพิ่นเป็นผู้อันนี้ในกฎหมายเพื่อนจะเบ้โมแบบว่าโบอันนี้แน่นอน้องตายเสื้อว่าคนเป่าหูอพรคือมู่บานคนบานตัวเอง ผู้ที่เพิ่นแบบว่าอ่าเพิ่นแบบว่าเพิ่นเทียนสูงๆหรือว่าเพิ่นเป็นอ่าพนักงอกพนักงานที่ว่าเพิ่นกินเงินเดือนนะคะพี่น้องคือแบบพวกอ่าเพิ่นอยู่ในบ้านในเมืองคือตำรวจอีหยังน้องตายเสือว่าเพิ่นจะบ่มายุกแน่นอนเพราะว่าน้องตายบ่ได้เฮ็ดหยังผิดน้องตายเสือแนี้ยนะเพิ่นจะบ่อันนี้แน่นอนแต่ว่าน้องตายถ่าาวมีเนาะพี่น้องทาว่ามีผู้ที่จะว่าเอาน้องตายแท้ๆเอาน้องตายเข้าคุกเซต่น้องตายจะบ่ได้ถ่ายคลิป นนเดี๋ยน้องใต้จะ่ายคีบให้เบิ่งอีกว่าผู้ไรมาเอาเพราะว่ามันโมมี่อดอกพี่น้องเดี๋ยวกับเพื่อนบอกอีพ่อว่าเพราะว่าเขามาเอาเดี๋ยวคนในบ้านนี่คนมาคนหนึ่งน้องใต้ก็ได้ได้ไปโทษไปถามเอ,อ,เอ,เอ,อื่อยเนาะเอื่อยทีแล้วอยู่ในบ้านนั้นว่ามีคนมาเอา,าอันจะวะมาเข้ามาจาา้าบัดทายคีปจังใส่สีแล้วว่าโบมี่อดอกไพ่เบาเพิ่งปู้ไรแล้วะเอื่อยอยู่ก็บนีเอ,อเื่อยยังบาจักนีหละบาการใส่หลายปลายสี เฮ็ดให้ผู้ที่เพิ่นเหตการเห็ุงานดูบด่ดีนีแ่แหละพี่น้องบ่ต้องไปเสื้อคนเนอันนี้นี่เขาอันนี้แน่นอนบ่อันนี้แน่นอนเพิ่นจะตักเตือนถามว่าพิษแทๆเนาะเพิ่นกะจะตักเตือนตักเตือนแต่เพิ่นจะบ่จับหรอกเพิ่นจะตักเตือนซืซ่อแต่อนานงตายเสื้อว่าบ่มีหรอกเพราะว่านุ่งตายบ่ได้เหตุการณ์่าฆ่ามาน,อนุอย์่มนุที่ใสว่าแข่แบบว่า ย่องประเทศไทยนะพี่น้องย่องประเทศไทยกับอ่าย่องประเทศไทยว่าเออประเทศไทยนี่จะเดินแต่ว่าเพิินบานนกไต้นี่เฮ็ดคลิปแบบว่าอ่าเข,ขาค่ายการ่ามนุษย์เพราะว่านอใต้นี่เฮ็ดคลิปเซิ่อนส่วนค้นไปไปประเทศไทยนนะโอ้ยซาดขวากบลจักไดนะ้ขึ้นไอโฟคือน้อใต้ใส่สมองไทยคลิปนะพี่น้องและมีค้นแบบว่ามันยุ่งหรือว,ว่ามักกวนนองต้จะอ่า บ่โอบ่เขาด้วยในการถ่ายคลิปปวดสมองเลยลงตายปวดสมองเมื่อยครับ,พบพเพราะว่าพี่เบ่าเอียเอยเเอ้ยงก็เสือพี่เบาเอี้ยงก็เสือขอยาวพอเอ้ยอย่าไปเสือเขาได้เขาบอกหันเขา,ขาหา้า,หามาให้จะกินบ่ขอยกระไรเงินงในการถ่ายคลิปนี่แดมาสื่อประแดกเป็นนื้แล้วก็บริเวณให้พ่เดือดห่อนี่เลยในการลงตตยถ่ายคลิปลงตายจะเปาสะโพกคนที่มันอ่าคนที่มันแบบแบบมัน,ม,นมันเบาบอดีนะมันบอดีนะ หงตาจะบอกแนว่ัเานแต่ว่าหลวงตาบอกตามข้วจริงเห็นไหมพี่น้องฮู้ข่อยโบเลยบอกว่าเออบ้านตัวเองนี่นะบ้านตัวเองบ้านเมืองตัวเองนี่จังสันจังสีข่อยบบเคยบอกข่อยบอกว่าบ้านบ้านเท่ากับบ้านเพื่อนนี่จะเดินคนละแบบแม่นบเลยพี่นนองจะเดินคนละแบบนี่ยนะคือบ้านเท่านี่แบบสวยงามแบบธรรมสะกันนักท่องเที่ยวกันายสวยงามแบบธรรมสะเด็กกับบ้านเมืองเพื่อนนี่แบบ หน้าแบบอ่การท่านสมัยการค่วมเจริญนฮะบ้านเท่ากับเจริญอยย่อยู่ในเมืองแต่บ้าข่อยอยู่บ้านนาะของพ่เคยเห็นขวก็เบ้าตามว่าเออหนีอยู่ตรงไฮตรงหน้าขวก็เป็นคนบ้านเนอกเลยเขาบบอกเลว่าขวเป็นคนในเมืองเลยแต่ว่าเพืพอ่อ,อ,อ <c oughs> <c oughs> นเพิ่นติดตามขีปบบ้าห้ข่อยเห็นเศร้าเบาเศร้าเหตุขีปเบามันพิษบ้าสันซ้าเพิ่นบอกอีพอโอนี่เดี๋ยวรอบฟิโนะครับว่าเห็นน้องตายบรเฮตขีปเออแม่น้องตายสุดเด้อเพราะว่าน้องตายดิ เฮ็ดคีบแบบค่อนข้างส่วนค้นไปประเทศไทยเขาคายการขาม,มนุษย์เออพี่น้องถ้าว่าอามีมีแน่ในแถลงต้เขา,า่เจักไล่ขึ้นแต่ถ้าว่าเป็นแบบแดนแถเนาะกาแล้วแต่เอฟซีสิพิจารณาแต่ว่าถ้าว่าไปยังลงตาจะทายคีบปพืเบิรงแน่นอนเบิรงหนาแน่นอนให้เบิรงหนาแน่นอนผู้ที่จะท้าในลงตาก็จะท้าเหตุผลอีกว่าเป็นหยอน่อนนังเป็นหยอน่อนนังเนาะเออนนแนวน้นหละพี่น้องอี่ในน้อก็บ่มีย,ยังมีแต่ อีพ่อห์นะเราไป็นย,ยังไงขวัยเฮ็ดคลิปเน่ยเพราะว่าเราเราหยาดเราเป็นห่วงไงเราบอกขบไจักน้ำได้หน่อยนะเต้ขอว่า,อ,า,อ,วาอีพ่อหะมาัติขดเนี่ยน,นั่นเดี๋ยไพ่บ้าบ่าว่าเฮ็ดคลิปเนี่ยเลยมันเขาคายการขามานุษย,ย์ขวอย่ากหูเลยซาดปรึกษาจะด,ดีนี่แหลนะเนาะพี่น้องกันใช่มแต่ซรัมนี่แหละยพอกระไรคลิปหมาเด้อเดี๋ยวมือหนานะ้นองตายจะพาไปเบิง่งสถา,านที่สถา,า,า,านที่ที่แบบนาทเที่ยวนาส้มที่สุดเนาะ แถวหวานน้องตายก็คือโอ้บอกเลยบางามก็คือน้ำตกพี่น้องอ่าน้องตายเสืออ่าภัยมาประเทศดาวนี่ตรงเห็นแน่นอนน้ำตกด้วยอ่าธรรมศาสตร์งับง่าพี่น้องถ้าภัยอยากมากเนาะยินดีต้อนรับเนาะก็คือน้องตายจะไปบึงน้ำตกอยู่ผู้ผู้พี่นองแต่แบบอ่าต้องค้นทีปีนผู้เก่งานัาะวานน้องตายจะย่างขึ้นผู้เนาะค่ะขอบใจขอบคุณในรายเด้อที่เข้ามาชมคลิป พอกันมค่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเด้อบ๊ายบาย